ใครทำฟรีแลนซ์บ้าง มาฟัง 6 ทักษะ เพื่อเป็นฟรีแลนซ์ให้ปัง ดังแบบมืออาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ มาคุยกับสบายจัง Station ดีกว่า มีเรื่องน่าสนใจเรื่องฟรีแลนซ์ค่ะ ฟรีแลนซ์ห้ามหยุด ห้ามสาย ห้ามตาย ห้ามป่วย ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยออกมาทำงานฟรีแลนซ์ เพราะว่าเราทำงาน work from home กันมาช่วงหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีเวลาส่วนตัวเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีอิสระได้อยู่กับครอบครัว แต่บางคนก็จำเป็นที่จะต้องทำงานฟรีแลนซ์ เพราะว่าการลดจำนวนพนักงานลงนั่นแหละค่ะ แต่จะทำยังไงให้เราเป็นฟรีแลนซ์มืออาชีพ แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างได้ วันนี้พี่มี 6 ข้อคิดของการเป็นฟรีแลนซ์มืออาชีพมาคุยให้ฟังค่ะ มาเริ่มต้นตั้งแต่ข้อแรกเลย เราต้องรู้จักการบริหารจัดการตัวเราเองค่ะ เพราะอะไร เพราะเราเคยทำงานในองค์กรในบริษัทต่างๆเนี่ย จะมีแผนกนั้นแผนกนี้ช่วยงานเราใช่ไหมคะ มีการตลาดจัดซื้อบัญชี ฝ่ายปฏิบัติการหรือ operation แต่มาตรงนี้ฟรีแลนซ์เนี่ย เราต้องทำหลายๆเรื่องด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการให้มันเสร็จลุล่วงไปที่สำคัญก็คือส่งงานให้ตรงเวลาค่ะ ส่งงานให้ลูกค้าตรงเวลาไม่อย่างนั้นลูกค้าหายหมดค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ในเรื่องของการตลาด ฟรีแลนซ์เนี่ยต้องทำการตลาดให้ตัวเองนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีลูกค้าใหม่ๆค่ะ เราจะต้องมีข้อแรกนะคะ รักษาลูกค้าเก่าเอาไว้ คือเรามีลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหม เราถึงได้กล้าที่จะมาทำฟรีแลนซ์เนี่ย เราต้องรักษาฐานลูกค้าเก่าเขาไว้ ทำงานที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และส่งงานให้ตรงเวลาค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นคนบอกต่อให้เรามีลูกค้าใหม่ๆ ข้อ 2 เราจะต้องสร้าง connection ใหม่ๆ ให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้อยู่ในแวดวงของงานที่เราทำ เช่นถ้าเราเป็น graphic design หรือเป็นนักเขียนบทความ เราก็ต้องอยู่ในกลุ่มของคนที่ทำงานประเภทนี้นะคะ เราก็รู้จักเขาแล้วเขาก็จะนำเราไปสู่งานชิ้นใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ ในเรื่องของการทำตลาดก็คือการสร้างตัวตนของเราเองในโลกของโซเชียลมีเดีย หรือต่อไปอาจจะเป็นเมตาเวิร์สหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องมีตัวตนมีผลงาน ให้คนเขาเห็นให้ลูกค้าเห็นนะคะ เราถึงจะดังเปี้ยงป้างมีงานเข้ามาค่ะ 3สำหรับการเป็นฟรีแลนซ์มืออาชีพก็คือการพัฒนาทักษะเพิ่มเติมค่ะ เราเป็นฟรีแลนซ์แล้วจะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะ เราต้องพัฒนาฝีมือ ของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นทักษะต่างๆของงานที่เราทำ คุณเป็นโปรแกรมเมอร์ กราฟิกดีไซเนอร์ หรือทำงานด้านอะไรอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องไปเพิ่มเติมความรู้เพราะเทคโนโลยีแล้วก็ความต้องการของการตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เวลาเราไป เข้ารับการอบรมสัมมนาเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ พบกับคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงเดียวกันค่ะ มันก็เป็นการช่วยทำให้เรามี connection ใหม่ๆนะคะ ส่วนข้อ 4 ของการเป็นฟรีแลนซ์มืออาชีพก็คือการพัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารค่ะ เพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ยจะต้องติดต่อกับลูกค้าด้วยตัวเองซัพพลายเออร์นะคะ ติดต่อกับคนที่อยู่รอบๆตัวเองนะคะ เวลาเราไปพบลูกค้าเราต้องนำเสนอชิ้นงาน เราต้องมีการเจรจาต่อรองเรื่องราคา เพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยจำเป็นมากๆค่ะ ทักษะข้อที่ 5 ค่ะ การบริหารจัดการการเงินค่ะ ฟรีแลนซ์เนี่ยเราได้เงินรายได้เนี่ยนะคะ มาในรูปของพอเราทำงานเสร็จก็จะได้เงินเป็น ครั้งครั้งไปนะคะ หรือได้เงินมาเป็นชิ้นหลังจากเราส่งงานแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นรายเดือนเหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการบริหารจัดการการเงินนะคะ ให้ไม่ใช่แบบเดือนชนเดือนอะต้องมีการเก็บเงินสำรอง เก็บออมเอาไว้ เพราะว่าเราก็อาจจะมีงานไม่ได้ต่อเนื่องนะคะ หรือบางทีเนี่ย เราก็จะเก็บเงินจากลูกค้าได้ช้าบ้าง เราจึงต้องมีแผนการเงินไว้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องสร้างเครดิตให้ตัวเองนะคะ ให้เกิดความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะกู้เงินหรือการเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องอาศัย statement ซึ่งมี cash flow หรือมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องสร้างมันขึ้นมาค่ะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยทำธุรกรรมทางการเงินลำบาก อย่างเช่นจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยมันจะยุ่งมากๆเลยล่ะค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้ายซึ่งหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปคือในเรื่องของสุขภาพค่ะ เวลาที่เราทำงานประจำเนี่ยเราก็จะมีสวัสดิการ ประกันสังคมนะคะ แล้วก็บางที่ก็จะมีการประกันสุขภาพด้วยนะคะ เป็นประกันกลุ่ม แต่พอมาทำฟรีแลนซ์เนี่ยตรงนี้มันไม่มีแล้วล่ะค่ะ แล้วนอกจากนี้ไอ้งานฟรีแลนซ์เนี่ยทำมากได้เงินมาก มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานจนลืมดูแลสุขภาพกันไปเลย คือบางคนทำงานแล้วไม่กินข้าวเลยกินแต่กาแฟเงี้ยนะคะ ไม่ได้ไปออกกำลังกายนั่งอยู่แต่กระโต๊ะลืมกินน้ำลืมไปฉี่อย่างเงี้ยไม่ได้เราก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ บริหารความเสี่ยงด้วยการอาจจะซื้อประกันสุขภาพไว้นะคะ หรือจะส่งประกันสังคมต่ออะไรก็แล้วแต่ละค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดนะ แบ่งเวลาไปออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะ พี่เคยพบญาติตึงเขาทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยทำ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 แล้วสุดท้ายก็มาป่วยนะคะ ป่วยจากงานจากการที่ทำงานแล้วไม่ได้พักผ่อนนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ และที่สำคัญที่สุดมีเวลาให้กับครอบครัวค่ะ ครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยค่ะ ว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วฉันก็อยู่กับบ้านใกล้ชิดกับทุกคน คุณต้องมีเวลาที่จะมีกิจกรรมร่วมกับคนอื่นๆในครอบครัวนะคะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้ค่ะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัด